สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เกษตรหมูได้นำต้นลิ้นจี่เนาะ พ่อหนึ่งใส่งามพี่น้อง ต้นนี้ใบเขาจะหลาย อันเฮามาปลูกปั๊บใบเขาจะขึ้นพี่น้อง ยอดเขาจะเดิน นี่ครับ ก่อนปลูกต้องรดน้ำให้ชุ่มพี่น้อง นี่ครับ ครับ มาเบิ่ง ลิ้นจี่หน่อพ่อหนึ่ง จากต้นตำรับนครพนมหนึ่งพี่น้อง เกษตรหมูมาปลูกที่มวกเหล็กสระบุรีพี่น้อง ก็อยู่รีสอร์ทเถ้าแก่เพิ่น ขอบคุณลูกค้าเอฟซีทั้งมวกเหล็กเป็นอย่างสูงที่อุดหนุนทีมงานเกษตรหมูพอเพียง นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ มันจะมีเฮามาให้น้ำพี่น้อง นี่ครับ เทคนิคการปลูกง่ายๆ บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ขั้นตอนปลูกลิ้นจี่ที่เขามีเบ้าใหญ่พี่น้องเนาะ ต้องเอาน้ำใส่หลุมให้เต็มก่อนพี่น้อง เพราะว่าต้นลิ้นจี่นี่ ระบบรากเขาแข็งแรง เขากินน้ำหลายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ระบบรากเขาแข็งแรง เขากินน้ำหลาย ต้นเขาใหญ่พี่น้อง ประมาณ 2 นิ้วครับ ต้นใหญ่ ต้นงาม สูง 2 เมตรขึ้นพี่น้อง นี่ครับ กิ่งสวยพี่น้อง ใบสวย นี่ครับ ใบเขียวใบเข้ม นี่ครับ การปลูกอะ เอาน้ำลงบ่อให้เต็มก่อนพี่น้อง นี่ครับ ต้นใหญ่ครับ ต้นนี้ 1,500 พี่น้อง สนใจก็ทักมาเลยพี่น้อง 0810299938 เกษตรหมูพอเพียง โทรมา เกษตรหมูไปเบิดทั่วราชอาณาจักรพี่น้อง ยกเว้นภาคใต้พี่น้อง เพิ่นว่าบ่ค่อยมีหนาว เกรงใจเพิ่น นี่ครับ การปลูกอะ เอาน้ำใส่ให้เต็ม เพราะว่าเบ้าเขาแห้งแล้วพี่น้อง หนึ่งเบ้าใหญ่ กลมเอาต้นไม้ใหญ่กินน้ำหลาย คือเป็นเทคนิคพิเศษครับ ก็นี่ครับ มาตั้งไปเลย นี่ครับ พอตั้งแล้วกลบดินพี่น้อง นี่ครับ กลบดินเลยครับ เพราะว่าถ้าเฮากลบดินก่อนแล้ว วิธียามรดน้ำ น้ำจะไหลออกข้าง ต้นไม้สิบ่ชุ่มชื้น เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เขากินน้ำหลาย เฮาสิกลบดินมาเป็น นี่ครับ กลบไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปคือ หนึ่ง น้ำซึมก็หาระบบรากก็สิรัดกับดินแน่น ต้นไม้ก็สิได้รับความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ เบ้าเขาก็สิแข็งแรง เบ้าแน่นพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดการปลูกลิ้นจี่ไซส์ใหญ่ โดยเกษตรหมูพอเพียงครับผม ขอบคุณลูกค้า มวกเหล็กสระบุรีครับผม